ชาโยม พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่าน มานั่งกันแบบนี้นึกถึงที่ราชดำเนินไหมครับ แปดเดือนที่เราไปอยู่กับลุงกำนัน อยู่กันนานจนผมบวช เราไปร่วมกับลายรัฐบาลไปอยู่กันแปดเดือนเราสำเร็จแล้วครับเราชนะแล้วครับ ตอนเราเริ่มประท้วงยางโลแปดสิบตอนนี้สี่สิบเราชนะแล้วพี่น้อง ปาวานตุเตอ๋อ ซอยเอวังก็มีด้วยรางจะมาประนี โรคปีอะไร โอ้พระตุเตพอแกติดแน่นมันนำเต้าแกแล้ว ไอ้แกแล่มันพอไหวพอดวังนี้คนแก่กวางกันนำไหลเลย โอ้ นิ่มน้องแม่ของเนื้อดีอย่าลืมลุมมานาพินี ที่เคยเชิญไปอยู่สะพานผ่านขวาอย่าลืมราชดำเนิน ที่เราเคยเดิน ขบวนชวนไป บัดนี้บวชแล้วนะจ๊ะคนดีเมื่อไรยิ่งลักษณ์จะบวชชีละบอกพี่ได้ไหม ให้เฉลิมเดินตื่นฉันและตามแม่ขวัญใจ หยุดก่อนตื่นตามไว้เดี๋ยวติดรางตั้งยันยง พอได้ห้าร่างกั้งแล้วจะไปแบบนี้ ป่าไหวน้อย อย่าแลแบบนี้นะคนดีคิ้วโกง ตอนนี้นายมาล้อมโรง อยู่แล้วเอวองค์ ถ้านายหนังติดราง ต้องอับปังเลิกวง ทีนี้แหละอนงจะทำยังไง ถ้าจับนายหนัง จับไปเลยแก้มขาวจับหน้าทงกับเบายาวไปขังก่อนเอาไว้ จับโทงกับยาวจับคดีอะไรจับก็ไปทำไมบอก มา จับไปทำไมแล้วคนดีบอกเถิดคนดีบอกพี่ตนะ จับคดีซอยเจ็ดไม่เสียตังค์แล้วแก้วตา หมอนวดแจ้งมาติดหลายคดีคอยละ คอยติดคอยแล่ละ อร่อยไร จีบผู้หญิงชาวใต้นี่ต้องใช้คำพูดที่เข้มเข้มอ่าต้องให้เข้มต้องให้แกล้งคนยิ่งตายจอบแกล้งแกล้ง ถ้าไม่แกล้งเปล่า แรงหนุ่มๆนวลนวลก็มารัก เหรอครับ จีบผู้หญิงถ้าจีบผู้หญิงชาวใต้ก็ไปถึงพูดคำไหนก่อนไปถึงเดินเข้าไปแกแรงว่ะน้องปีใกล้จอง ได้แน่ดิผมได้ตกตีบเลย ไก่จองนี่มันแปลว่าอะไรอ่ะ มันแปลว่าก้องขึ้นครับ ของขึ้น ครับ นายกประกาศว่าหลังปีใหม่ทั่วประเทศไทยไก่จอง อ๋อกูเหลือกแล้วปีหน้ากันนั้น ก็ว่าก้องอีขึ้นเอาไม่รู้ แต่ว่าการจีบหญิงมันต้องให้มาต้าน ทำยังไงดีกับพี่เท่ง ปันนี้ถ้าน้องเราเป็นนักร้องว่า เจ้าร้องเพลงนี่ อย่าเป็นนักร้องจำโยไม่รุง ซอยเลือกแต่ก่อน เป็นคลอกเบายาวเหลือกันที่เขา ซอยว่าหน้าวงเมา ป่าไม้คล้องไม่เกี่ยวอยู่หนึ่ง